สวัสดีครับ เพราะประวัติศาสตร์เป็นความรู้ที่นำมาเป็นบทเรียนในปัจจุบันได้ วันนี้คนอยากเล่าจากช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ขอนำเอาภาพเก่า ซึ่งอาจเรียกได้ว่าภาพเก่าเล่าเรื่องมานำเสนอกันครับ ใครเป็นใครในภาพนี้เรามาเริ่มกันเลย หากการเล่าเรื่องขาดหายด้วยเงื่อนไขของเวลา เนื่องด้วยเป็นคลิปสั้น ฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ เพราะจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอ ขอบคุณมากครับ ราชนารีผู้ปรีชาด้านอักษรศาสตร์ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า การแต่งโคลงฉันท์กาพย์กลอนนิยมกันมาแต่ก่อน ว่าเป็นองค์สำคัญอันหนึ่งของความรอบรู้วรรณคดี บรรดาพระราชกุมารีแม้ทรงศึกษาวิชาอื่นตามพระอัธยาศัย แต่ส่วนวิชาวรรณคดีนั้นทรงแต่งโคลงฉันท์กาพย์กลอนได้แทบทุกพระองค์ ผิดกันแต่สามารถยิ่งแลหย่อน หรือพระหทัยโปรดมากแลน้อยกว่ากัน แต่มีพระราชกุมารีบางพระองค์ซึ่งสามารถโดยมีพระอุปนิสัยในทางวรรณคดี ถึงได้รับความยกย่องของคนทั้งหลายว่าอาจแต่งโคลงฉันท์กาพย์กลอนดีถึงกวีที่เป็นชาย พระราชกุมารีที่ทรงพระเกียรตินี้มีน้อยพระองค์ ก็มีพระปิตุฉาเจ้าซึ่งได้รับความนิยม ยอมทั่วกันหมดว่าพระองค์ทรงเชี่ยวชาญวรรณคดี และเป็นกวีแต่งดีสู้ชายได้ใช่แต่บทกลอนถึงความร้อยแก้วซึ่งได้ทรงพระนิพนธ์ไว้ก็ทรงแต่งดี ยกตัวอย่างดังพระโอวาทประทานสมเด็จพระราชโอรสเมื่อจะเสด็จไปทรงศึกษาวิชาการในยุโรป ซึ่งใครอ่านก็ต้องจับใจและเห็นว่าสู้สำนวนผู้ชายได้ ในภาพที่ทรงประทับนั่งคือ สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมรสีพระอัครราชเทวี ประทับยืนอยู่ทางด้านซ้ายคือเจ้าฟ้าสุทธาทิพยรัตน์และทางด้านขวาคือเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจและทั้งหมดนี้คือสยามนี้มีเรื่องเล่า
ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า
ซึ่งที่เราจบไปนั้นก็เป็นตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด